สวัสดีค่ะ ชีวิตชีวิตจริงเมียฝรั่งชีวิตจริงอีกมุมหนึ่งที่ไม่เคยมีใครรู้นะคะพี่น้องมาเล่าให้ฟังเรื่องอืมอืมชีวิตเมียฝรั่งชีวิตชีวิตที่มันลำบากนะพี่น้องเออก็มีหลายๆกระแสเสียงว่าเอ้าแม่ตายคันลำบากปานนั้นหมู่เจ้าพากันไปอยู่เฮ็ดหยังเมืองนอกอืมคันลำบากปานนั้นหมู่เจ้าคือบ่พากันกลับไปอยู่เมืองไทยเออพี่น้องอยากสิบอกว่าเจ้าเคยได้ยินคำนี้บ่พี่น้องขึ้นหลังเสือแล้วมันลงมันลงได้นั่นแหละถ้าจะว่าจะลงกับมันก็ลงได้นั่นแหละแต่มันลงลำบากไหมพี่น้องมันลงลำบากจังไดรู้จักบ่พี่น้องคือมาแล้วประกาศตัวแล้วว่ามีผัวฝรั่งแม่นบ่พี่น้องประกาศตัวแล้วมาแล้วประกาศตัวแล้วว่ามีผัวฝรั่งคันมือนึงเฮาลงคันมือนึงเฮาไปคันมือนึงเฮาแพ้คนที่จะเหยียบทะยำเฮาคนที่จะถ้าสมน้ำหน้าเฮาเนี่ยมันมีหลายไหมพี่น้องอืมแต่สังคมบ้านแม่ตายแม่ตายเป็นคนบ้านนอกพี่น้องแม่ตายเป็นคนบ้านนอกแม่ตายเป็นคนมีสังคมบ้านนอกนั่นล่ะบ้านนอกบ้านแม่ตายอยู่บ้านนอกบ้านแม่แม่ตายเนาะอืมกะสิมีการเว้าแข่งกันกะสิมีการเว้าเว้าให้กันเว้าแข่งกันว่าอันอันลูกเจ้าผัวเป็นจั่งใดผัวลูกเจ้ารวยบ่อันลูกเจ้าส่งเงินเดือนเท่าใดอันลูกเจ้าอันเป็นจั่งใดลูกเจ้าสร้างเรือนไปลูกเจ้ามีรถจักคันลูกเจ้ามีอิหยังจั่งใดคือมันเป็นสังคมบ้านนอกแหมพี่น้องก็เข้าใจแล้วว่ามันต้องแข่งกันมันต้องอิหยังมากมายแต่ห่าลางเที่ยถามว่าห่าลางเที่ยท้อบ่เมื่อยบ่ห่าลางเที่ยมันก็แอบท้อแอบเมื่อยเดะพี่น้องแต่ว่าด้วยความที่ว่ามันถอยบ่ได้แหมพี่น้องมันมาแล้วมันถอยบ่ได้มันมันมันลงหลังเสือไม่ได้แหมเออมันต้องอยู่มันต้องขึ้นอยู่ถึงแม้นตัวตัวแม่ตายเองเด้อถึงแม้นแม่ตายได้เลิกกับผัวได้เลิกกับแฟนหรือเขาถิ่มเขาปะแม่ตายก็คิดว่าแม่ตายสิอยู่ต่อแม่ตายเองเด้อพี่น้องถึงแม้แม่ตายคิดว่าแม่ตายคันได้เลิกกับผัวอยู่นี่แม่นบ่แม่ตายก็คิดว่าแม่ตายสิอยู่ต่ออยู่ต่อเพื่อสิได้อยู่กับลูกแล้วก็อยู่ต่อเพื่อสิหาความหาเงินแหมพี่น้องหาเงินอยู่นี่มันก็มันดีกว่าหาเงินอยู่เมืองไทยแหมพี่น้องอยู่เมืองไทยจั่งแต่กี้แม่ตายทำงานแม่ตายเป็นสาวโรงงานเนาะแม่ตายทำงานนั่นเป็นเสมียนนี่ล่ะทำงานเป็นอ่าทำในออฟฟิศเนาะก็แต่งตัวดีแต่งตัวงามทำในนำออฟฟิศนู่นนี่นั่นแต่ว่าเงินเดือนมันก็มันก็เงินเดือนน้อยแหมพี่น้องเงินเดือนแม่ตายหมื่นกว่าบาทก็บ่ได้หลายมากมายเพราะว่าบ่รู้บ่รู้บ่รู้เขาก็อาจสิคิดเขาอาจสิตีเกรดตีราคาเราว่าเราจบแค่ปริญญาตรีบ้านนอกเออเราบ่ได้จบอ่าในสถาบันดังๆอิหยังจั่งซี้จั่งซี้อาจสิเป็นได้เนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าแม่ตายก็บ่ได้น้อยใจบ่ได้อิหยังดอกแต่ว่าถามว่า ก็คือ คันอยู่เมืองไทยส่ำหมื่นกว่าบาทแม่ต่ายบ่พอจุนเจือครอบครัวแหมพี่น้อง คืออยู่นี่อย่างน้อยๆอย่างขี้หลายๆอย่างบ่มีอย่างบ่ได้ก็ ก็ห้าหกหมื่นจั่งซี้แหมพี่น้องมันก็ มันก็ดีกว่าอยู่เมืองไทยแหมพี่น้องอืมแล้วก็ถ้าเดือนใดมันได้หลายๆอิหยังก็ได้เป็นแสนได้เป็นหยังคือคือมันได้หลายน่ะพี่น้อง มันได้หลายมันได้หลายกว่าเมืองไทย อืมก็ก็เลยถึงถึงถึงว่าไงว่า ขึ้นแล้วลงไม่ได้ขึ้นหลังเสือแล้วลงบ่ได้ถึงแม้น อยู่นี่นะถึงแม้นทำงานทำความสะอาด ทำงานความสะอาดซื่อๆทำงานอืม เป็นแม่บ้านซื่อๆมันก็ได้หลาย สี่ห้าหมื่นห้าหกหมื่นแล้วแม่พี่น้องก็เลยด้วยความที่ว่ามันกลับไปไม่ได้มันมันไปไม่ได้มันขึ้นหลังเสือแล้วมันลงไม่ได้มันต้องอยู่ต่อไป นะแม่พี่น้อง นี่ล่ะประเด็นของมันคือหมวดแม่ตายมาแล้วอยู่แล้วหมวดแม่ตายก็ต้องอยู่ต่อแม่พี่น้อง จนเคยคิดไว้เนาะว่าเออถ้าแม่นว่าเปิดคักๆเปิดฝรั่งคักๆคือมันเปิดความงี่เง่าคือนู่นนี่นั่นของฝรั่งคักๆก็สิอยู่ต่อเมืองเขาดิพี่น้อง อยู่ต่อเมืองเขาเพราะเพื่อการทำกินดิพี่น้องแม่ตายจึงเคยคิดว่าเออ คันแม่น เบื่อใน หาลางเที่ยคนก็บอกว่า เอาผัวฝรั่งแล้วก็ เบื่อการเขาเอิ้นอิหยังเบื่อวัฒนธรรมมันบ่ตรงกันเบื่อการใช้ชีวิตกันกับผัวฝรั่งนู่นนั่นอย่าง แม่ตายคิดว่าจนคันสมมุติว่าแม่ตายต้องมีอีก คือคัน คือคันบุญวาสนาต้องได้เอาผัวไทยอีหยังนู่นนี่นั่นแม่ตายก็คิดว่าสิเอามาอยู่พี้เด้พี่น้อง เออเอามาอยู่พี้มาใช้ชีวิตพี้คันสมมุติว่าบ่เอาฝรั่งเนาะแต่ว่าสิอยู่นี่เพราะว่าเพราะว่าอยู่หาเงินอยู่ทำมาหากินก่อน บั้นปลายแม่นล่ะคันแม่ตายอยากกลับไปเฮ็ด อ่า ไปเฮ็ดสวนไปมีสวนอีหยังอยู่พุ่นก็คือให้เป็นบั้นปลายแม่พี่น้องให้มาหาเงินเก็บเงินเก็บเงินอีหยังก่อนแม่พี่น้องความคิดแม่ตายคิดจั่งซั้นเพราะว่าการที่มาเฮ็ดงานอยู่นี่การที่มาอยู่นี่มันก็ได้หลายมันได้หลายกว่าการไปอยู่ไทย อืมมันได้หลายกว่าการ คันเป็นแม่บ้านอยู่ไทยซื่อก็เดือนละห้าหกพันมันมันก็สิน้อยโพดนะพี่น้องเนาะแต่อันนี้มันห้าหกหมื่นมันหลายแม่พี่น้องมันหลายแล้วสามารถจุนเจือครอบครัวได้มันสามารถให้คนอื่นได้ อืม คืออยู่นี่ขี้ๆเอาขี้ๆธรรมดาธรรมดาเลยล่ะ ก็ได้ห้าหกหมื่นแล้ว เออ บัดนี้ซัวเฮาเฮ็ดงานดีๆดีๆอยู่นี่มันแฮ่งได้หลายมันแฮ่งหลายตืมตืมกันขึ้นนะแม่พี่น้อง นี่ล่ะความหมายของแม่ตายแม่ตายถึงว่า ในคลิปก่อนๆที่แม่ตายเคยบอกไปว่าเออมามาสวีเดนแล้วทำยังไงผัวทิ้งแล้วทำยังไงไม่อยากกลับที่แม่ตายบอกเป็นก่อนๆๆที่มีคนคอมเมนต์แม่ตายหลายๆว่าความคิดแค่นี้ปัญญาแค่นี้เนาะแม่ตายสิบอกไว้ว่าคันโตบ่รู้ล่ะคนอื่นแต่ว่าตัวแม่ตายเองเนี่ยไม่กลับ ผัวป๋าเอาไหม เอาไหมอยู่นี่หาเงินอยู่นี่แต่เดือนละห้าหกหมื่นก็ดีก็ไปอยู่ไทยที่มันกว่าที่จะได้ห้าหกหมื่นไปอยู่ไทยมันต้องระดับใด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 เลยนะพี่น้อง มันต้อง เป็นผู้จัด การหรือเป็นมันต้องเป็นผู้จัดการหรือเป็นอีหยังที่มันแบบ จบที่ดีๆจบมอดีๆจบ สถาบันดีๆเลยเด้อพี่น้องเพราะว่าเมืองไทยนี่เขาวัดเกรดกันที่ สถาบันกันอยู่แล้วแม่นบ่เออนั่นละ แม่ตายก็เลยว่า อยู่นี่อยู่นี่ดีกว่าอืมอยู่นี่ดีกว่าหาลางคนกันหาลางคนก็ว่าเออความคิดแค่นี้ปัญญาแค่นี้นี่แหละความคิดของผู้หญิงไทยอย่างนั้นนั่นบ่รู้ล่ะเจ้าสิความคิดสูงส่งอิหยังก็เรื่องของเจ้าแต่ข่อยคิดจั่งซี้ข่อยสิเอาจั่งซี้ข่อยสิเฮ็ดจั่งซี้ข่อยสิทำมาหากินอยู่นี่ข่อยมาเก็บหมากไม้อยู่นี่ก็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 ได้หลาย ก็ได้หลายกว่าสิอยู่เมืองไทยอิหยังซี้นะ ข่อยคิดว่า นั่นล่ะพี่น้องก็เลย ก็เลยอยากสิบอกว่าอิหยังก็ซ้ำอยู่นี่สิอยู่นี่ สิอยู่ประเทศนี้สิหากินอยู่ประเทศนี้ อยู่ประเทศนี้ก่อนก่อนให้มันให้มัน ให้มัน เขาเอิ้นว่าหยัง ให้มัน ให้มันมีเงินเก็บเงินเก็บเงินเก็บก่อนที่สิไปเมืองไทยก่อนที่สิไปใช้ชีวิตเมืองไทยคือกะซั้นก็บ่ไปใช้เลย ตอนนี้ห่าลางเที่ยแม่ต่ายจนคิดว่าสิเฮ็ดสิทำตัวคือฝรั่ง หากินหาเที่ยวไปวันๆอืมหากินหาเที่ยวเพราะว่าวัฒนธรรมฝรั่งนี่คือเที่ยวรอบโลกแม่นบ่พี่น้อง เพราะว่าสุดท้ายแล้วมันสิมีหม้องอยู่มีบั้นปลายชีวิตมีหม้องบ้านพักคนชราให้อยู่ห่าลางเที่ยแม่ต่ายอยู่กับฝรั่งหลายๆแม่ต่ายก็คิดคือเขาเออกูสิหาไปเฮ็ดหยัง บ้านเฮาแม่นบ่พี่น้อง หาซื้อไร่ซื้อนาซื้อสวน สุดท้ายแม่ต่ายคิดว่าเอาซื้อไปหลายๆแล้ว สุดท้ายตายแล้วผู้ใดได้อืมห่าลางเที่ยก็จนคิดว่าซั่นตอนนี้แม่ต่ายซื้อทั้งไร่ทั้งที่บ้าน แม่ต่ายก็คิดว่าสิซื้อเฮ็ดหยังอีกสิหาดิ้นรนอิหยังไปอีกมากมายห่าลางเที่ยมันเมื่อยแหมพี่น้องแม่ต่ายก็เลยสิคิดสิส่ำนี้แม่ต่ายสิบ่ซื้อหยังอีกแม่ต่ายสิเก็บเงินเก็บเงินเที่ยว อืม ก็ก็คิดส่ำนี้แหละพี่น้องมันเป็นความคิดส่วนบุคคลเด้อพี่น้องเด้อเป็นความคิดใครความคิดมันนะคะที่ที่ห่าลางเทื่อมันเมื่อยแหมพี่น้องคือจั่งพี่สาวแม่ต่ายมีทุกอย่างมีทุกอย่าง เออเฮ็ดบ้านหลังราคาเป็นห้าหกล้านมีทุกอย่าง แต่ว่า บ่มีลูกมีเต้าถ่ายทอดเออแต่ว่าเลาก็ให้แม่ต่ายนี่ล่ะให้แม่ต่ายกับหลานนี่ล่ะแต่ว่าพูดถึงมันบ่มีลูกมีเต้าถ่ายทอดแล้วก็มันต้องหาความสุขใส่ตัวเจ้าของแหมพี่น้องสุดท้ายบั้นปลายเนาะก็เลยสิคิดคือเขาเจ้านี่ล่ะว่าโอ๊ย เอาเที่ยวรอบโลกเที่ยวไปเรื่อยๆไปเที่ยวไปเรื่อยๆเที่ยวเที่ยวให้มันมีความสุขตอนบั้นปลายชีวิตเพราะว่าเราบ่อยู่ฮอดร้อยกว่าปีดอกพี่น้องจักสิตายมื้อใด เนาะพี่น้องเนาะฝากไว้ให้คิดส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อกะอันนี้คือเป็นความคิดเห็นส่วนบุคคลนะคะผู้ใดบ่มักบ่ชอบก็ขอโทษขออภัยหลายๆไว้ในโอกาสนี้นะคะมื้อนี้แม่ต่ายต้องอ่าสิลาไปแล้วเอาไว้พ้อๆกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะส่วนคลิปหน้านั้นแม่ต่ายสิมาเว้าเรื่องหยังอิหยังจั่งใดเนี่ยก็รอรอฟังรอติดตามกันอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้แม่ต่ายนะคะมื้อนี้แม่ต่ายต้องกล่าวคำว่าบุญรักษาทุกผู้ทุกคนเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณและสวัสดีค่ะ